ก็บอกเพื่อนๆนะครับบอกเพื่อนๆว่า นี่ก็คือสูตรกระตุ้นกฤษณานะครับก็มีรายละเอียดอยู่ทั้งหมดแล้ว สูตรกระตุ้นกฤษณาก็ เพื่อนๆสามารถ ผลิตสารกระตุ้นได้เองนะครับเพื่อนมี100ต้น1,000ต้น5,000ต้น หรือว่ามีต้นเดียว10ต้นนะครับ เอาสูตรนี้ไปจ่ายก่อนได้นะครับ เราสัญญาใจกันว่า กาสูตรข่อยใจ แต่ว่าประสบความสำเร็จแล้วล่ะค่ะ เรา คือได้ผลผลิตดีจริงแล้วนะครับผมก็มีแปลงทดลองนะครับผมมีแปลงทดลองก็ มาตกสร้าง 90% แล้วนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆตักมานะครับ เพื่อนจะกระตุ้นจ่ายทุนประมาณ30 บาทต่อต้นนะครับต้นนี้แก่ไหนก็คือประมาณ30 บาท50 บาทนะครับ ไม่เกินเพื่อนจะผลิตกระสร้างกระตุ้นได้เอง